ลุงแม็ก ลุงแม็ก หวัดดี นี่ เรามาให้ข้าวเป็ดหน้าบ้านเหมือนเดิม เป็ดมีน้ำเล่นนะพี่ ไม่ต้องห่วงนะ เขามีน้ำเล่น เราจะทรมานเป็ดด้วยการให้กินข้าว รอก่อนแป๊บหนึ่ง ลุงแม็กว่า จะมาทำสแลมเมื่อไหร่ โอเค โดยสองตัวนั้นอยู่กับน้ำ ฮะ มันเป็นอะไรเหรอ โอเค โอเค นี่ อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะ เมื่อคืนพี่นัทมีไข้นิดหน่อยนะคะ พี่ๆเนาะ นี่ ต้นนี้นะ พี่นัทก็ต้องเอามาไว้ตรงนี้นะพี่ ให้มันดูดน้ำเอง เราไม่ต้องรดนะ เดี๋ยวมันก็จะแผ่ลง เอ้ย คน คนหิวแล้ว หิวแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค โอเค โอ้ย เด็กโวยวายสิเอ้ย เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึงได้ไหม โอเค โอเค ขอข้าวกินหน่อย เออ <coughs> เออ เจ็บคอ เช้ามาเราก็ให้ข้าวเป็ดนะพี่ เราให้แล้ว ดูที่นางก็จะเดินมากิน เออ มามามากินเร็วๆ เออ เดี๋ยวแม่จะเก็บ ตั้งใจเอามะละกอไว้ให้มันสุกเลย เอฟ ซี นี่ สุกแล้ว เราจะเก็บไว้ไปให้นกกิน นกหน้าบ้านเรามี เราเก็บมะละกอก่อน อึ๊บ เออ โอเค ได้แล้วมะละกอ ไปไปกินไป นี่ พริกเหลืองของไทยอุดรก็ออกแล้วนะพี่ โอ้ มะละกอหล่น อันนี้คือพริกเหลืองนะ เอฟ ซี ที่ต้องใช้ในร้าน นางก็ปลูกของนาง นี่เป็นเม็ดแล้วนะ กำลังออกเขียวๆอีกสองออกดอก อ่า พริกเหลืองเนี่ย มันไอ้นี่นะ มันหาปลูกยากเลยพี่นะ มันหาซื้อยากไม่ใช่มันหาปลูกยากพูดผิดนะพริกเหลืองๆอย่างเงี้ยนะ แถวนี้ไม่ค่อยจะมีได้ปลูกเอาไว้นะได้สองเม็ดนะ พริกเหลืองๆนี่ เก็บไว้เดี๋ยวเอาของไปให้นกเด้อ หนูก็เนี่ยแหละพี่เช้ามานี่ก็อยู่หน้าบ้านนะเอาข้าวให้เป็ดให้ห่านนะ นี่ มะเขือออกก่อนนะ นี่มะเขือเปาะเรานี่ไงล่ะ ต้นเตี้ยๆแต่มีลูกก็เด้ อืม นี่เห็นไหม ต้นเตี้ยๆก็มีลูกแล้วไปหน้าบ้านกัน นี่ เราก็มีคนนั่ง จิบกับบรรยากาศชิลๆอีกคนหนึ่งนะพี่ๆนะนี่ โอ้โห นั่งมองปลานั่งมองนก โอ้โหอะไรมันจะฟินขนาดนั้นพี่โถเอ้ยไปอ้ายหนูมีอะไรมาให้อ้ายบ้านเรามีพริกอย่างนี้ด้วยเหรอ นี่
มีพริกเหลืองมัน
อ่ะ ไปสองเม็ด อืมเออ ไปเดี๋ยวเราจะไปจัดซุ้มกันเด้อไอ้หนูเก็บมะละกอมาให้นก นกมันจะกินไหม อ่าลองดูจ้ะ หน้าบ้านก็มาหานก ไปฮะ จะกินกันบ่ นี่ให้นกเล็ก ขออภัยที่ไอ โอ้ยมะละกอนี้มันห่วงลูกมันนะห่วงพันธุ์มันพี่ เม็ดไม่มีสักอันเนี่ย นะ เม็ดมันมีสักอันเนี่ยแล้วมันจะเพาะพันธุ์ยังไงเนี่ยฮะ ไม่มีเม็ดอย่างนี้ อ่ะ โอ้ยวิน วินแต่ไหวแต่สู้เด้อพี่ๆเด้อนะ บ่เป็นยังบ่ต้องห่วง สบายมากนะ ฉีดยาไปแล้ว ฉีดยาไปแล้ว อ่ะอ่ะดูมาดิจะกินไหมมะละกอสุกอ่ะ อ่ะมะละกอสุกเอาไป วันนี้คนเยอะ อ่า เขาจะรู้จักมะละกอสุกไหมแตงมา จะกินมะละกอสุกไหมเนี่ยเอา ดูสิมาแล้ว เอฟ ซี สิเออมะละกอสุก ดูสิเอาอะไรมาให้ดูสิดูสิ เอาละเอาละลงเลย ลงเลย อืมเดี๋ยวกินกันเองแหละอ่ะ เดี๋ยวเราก็ จะได้จัดซุ้มกับไทยอุดรกันเนอะ ขอบคุณพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ขอให้มีความสุขกับเช้านี้เนาะมันพูดไม่ได้ มันเหนื่อยสิ แต่ว่าถามว่าไหวไหมไหวไหวเด้อจ้านะ สู้เด้อนะสู้เด้อจ้าไปไป